เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกายี่สิบนาที เกิดเหตุเพลิงไหม้บริเวณวัดกลาง หมู่ที่สี่ ตำบลคลองข่อย ซึ่งสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต
สวัสดีครับ สุขโขปุญญสะอุจโยนะครับการสั่งสมขึ้นซึ่งบุญนำสุขมาให้ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่พูดถึงเรื่องการทำบุญนะครับของมูลที่พลังบุญ เรามีงานบุญกฐินในวันที่สามพฤศจิกายนก็คือเดือนหน้าแล้วครับ ซึ่งการทำบุญครั้งนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเอาบุญมาบอกกับสมาชิกทุกท่านในนามมูลที่พลังบุญนะครับ โดยเราได้มีโอกาสไปวัดกลางคลองข่อยเมื่อปีที่แล้ว ซึ่งเป็นวัดที่มีความสัมพันธ์กับสมเด็จพระจารย์โต แล้วเป็นหนึ่งในวัดที่มีกรุพระสมเด็จว่ากันตามตำราเลยนะครับ มีการสร้างพระอุ้มบาทพระยืนอยู่ที่นู่นด้วย ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยผมเองอาจารย์สุภชัยเอง คุณยุ้ยเองครับที่เป็นนักศึกษารุ่นหนึ่งไปแล้วก็นะครับทำคลิปเผยแพร่มีผู้คนหลั่งไหลเข้าไปนะครับทำบุญพระกับที่วัดจนกระทั่งได้เงินจำนวนประมาณล้านสี่นะครับ ก็ให้ทางวัดเนี่ยได้ทำนุบำรุงนะครับ เสนาสนะอาคารสถานที่ต่างๆ ปีนี้ครับ ก็เลยรับปากกับทางวัดเอาไว้นะครับว่าจะร่วมทำกฐินด้วยโดยมูลที่พลังบุญเป็นเจ้าภาพครับ ซึ่งงานนี้นะครับจะมีพระนะครับที่เป็นพระปางสายญาติพระนอนเนี่ยซึ่งหายากมากนะครับ และก็เป็นพระที่มีความสัมพันธ์กับทางวัดด้วย แต่เป็นกลุ่มบางขุนพรหมนะครับ ซึ่งคุณยุ้ยเนี่ยท่านบริจาคมาเพื่อให้ทุกคนได้ร่วมทำบุญทำกุศลนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่หักค่าใช้จ่าย ทางมูลที่พลังบุญเองก็จะมีกล่องใส่มีบัตรรับรองให้ด้วยนะครับส่งไปนะครับให้กับทุกท่านนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายนะครับ มีผ้ายันพร้อมกรอบนะครับ อันนี้เป็นผ้ายันพลังบุญมหามงคลใช้คำว่ามหามงคลก็เพราะว่านะครับหนึ่งเนี่ยได้รับเมตตานะครับ จากเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนี หรือสมเด็จธงชัย หรือที่ทุกคนรู้จักนะครับ เรียกเจ้าคุณธงชัยนะครับ ท่านเมตตานะครับ อนุญาตให้ทำยันนะครับ ผมก็นะครับ และทีมงานมูลที่พลังบุญก็ได้รวบรวมยันที่ดีที่สุดแล้วนะครับ แล้วท่านก็อธิษฐานจิตนะครับ เพื่อให้งานเนี่ยสำเร็จนะครับ ซึ่งพยานพร้อมกรอบนี้นะครับ ก็คือจะเข้าไปร่วมโครงการนี้ด้วยนะครับ ก็คือหักค่าใช้จ่าย แล้วก็จะเป็นส่วนที่ทำบุญเข้าไปนะครับ ที่ วัดกลางคลองข่อยในกฐินครั้งนี้ ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นบัตรนะครับเป็นบัตรยันพลังบุญมหามงคลเนี่ยนะครับ ซึ่งก็เช่นเดียวกันครับร่วมโครงการเช่นเดียวกับพยัญครับทั้งหมดนี้นะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมของมูลที่พลังบุญที่ร่วมงานกฐินนะครับของวัดกลางคลองข่อยในวันที่สามพฤศจิกายนสองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะครับเหลือเวลาอีกหนึ่งเดือนเท่านั้นนะครับก็ถือว่าสมาชิกทุกท่านนะครับ เรามาบอกบุญด้วยแล้วก็ท่านก็มีโอกาสนะครับได้เรียกว่าเป็นของที่ระลึกจากงานบุญกฐินของมูลที่นะครับได้ของที่เรียกว่ามีคุณค่ามากนะครับแล้วยัน ชุดนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็น limited ด้วยนะครับเป็นรูปแบบของยันที่เป็นแบบยันเฉพาะเลยนะครับที่ออกมาและเดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายสามสิ่งมงคลนี้นะครับให้กับทุกท่านฟังครับ พระสมเด็จที่ท่านเห็นอยู่นี้ครับเป็นพระสมเด็จปางสายญาตินะครับ ซึ่งคุณสุธีรารักอยู่ประเสริฐหรือคุณยุ้ยนะครับเดี๋ยวอาจจะได้เห็นในคลิปถัดๆไปนะครับ เป็นผู้บริจาคต้องบอกว่าปกตินะครับพระที่เป็นพิมพ์สายญาตินี่ก็หายากอยู่แล้วนะครับอันนี้เนี่ยเป็นกรุบางขุนพรหมด้วยนะครับเป็นกรุบางขุนพรหมซึ่งเรามีการตรวจสอบ เรียบร้อยแล้วนะครับว่าพระเนี่ยก็คือผ่านเกณฑ์มาตรฐานนะครับ ที่สำคัญคือพระเนี่ยนะครับไปพบ อยู่ที่วัดกลางคลองข่อยโดยที่มีผู้ใจบุญนะครับ นำมา นำมาบริจาคให้กับวัดนานมากแล้วและทางวัดเองก็ไม่ทราบด้วยนะครับว่าเป็นพระสมเด็จกูบางขุนพรหมเก็บอยู่ในวัดมานานมาก จนกระทั่งนะครับคุณยุ้ยเองนะครับได้ไปพบแล้วก็เอามาให้ทางผมนะครับอาจารย์สุภชัยดูปรากฏให้เราตรวจดูแล้วปรากฏว่าเป็นพระที่ใช่เลยนะครับแล้วก็ มีคุณสมบัติทั้งหมดอยู่ในเกณฑ์ พอรู้อย่างนี้ครับเนื่องจากพระเนี่ยอยู่ที่วัดกลางคลองข่อยมานานนะครับ คุณยุ้ยก็เลยนำมามอบบริจาคให้กับโครงการนี้นะครับซึ่ง ทางมูลที่พลังบุญนะครับก็คือจะจัดให้นะครับพร้อมทั้งกล่องใส่นะครับแล้วก็ จะกล่องนะครับก็จะเขียนเลยนะครับว่าเนี่ยนะครับว่า เป็นงานกฐินวัดกลางคลองข่อยปีสองห้าหกเจ็ดซึ่งพระนี่ก็จะจะผ่านการตรวจมีบัตรรับรองด้วยซึ่งทั้งหมดนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มีการหักก็คือเป็นกฐินหนึ่งกองบุญนะครับ ห้าพัน บาท อันนี้ก็คือจะมอบให้กับวัดกลางคลองข่อยทั้งหมดเลยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดนะครับ ต้องบอกทุกท่านว่าอันนี้คือพิเศษจริงๆนะครับ แล้วก็หายากและมีจำนวนจำกัดด้วยอยู่ทั้งหมดเพียงแค่ เก้าสิบเก้า องค์เท่านั้นนะครับ เก้าสิบเก้า องค์เท่านั้น นะครับซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้กระแสพระสายญาติพระนอนเนี่ยมา แรงมากนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็ ไม่ได้ราคานี้ด้วยและอันนี้ก็คือเขาเรียกว่าทำบุญ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีหักนะครับเป็นกฐินนะครับหนึ่งกองบุญนะครับ ห้าพัน บาทนะครับก็จะได้นะครับพระ ปางสายญาติหนึ่งองค์ที่เป็นกรุบางขุนพรหมนะครับ ครับสำหรับพยัญชนะพร้อมกรอบนี้นะครับนี้ตั้งใจมากๆแล้วก็ ก็หายากมากๆด้วยนะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือเป็นพยัญชนะที่ เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนีนะครับหรือสมเด็จธงชัยเนี่ยท่านอนุญาตและอธิษฐานจิตนะครับซึ่งอันนี้นะครับต้องบอกทุกท่านว่า พร้อมกรอบแล้วก็รวมค่าจัดส่งแล้วเนี่ยนะครับก็อยู่ที่ สองพัน บาทหักค่าใช้จ่ายแล้วก็เอาเข้าร่วมโครงการกฐินครั้งนี้นะครับโดยพยัญชนะดังกล่าวนะครับพยัญชนะดังกล่าวเนี่ยก็คือ ตัวยันสำคัญเนี่ยก็จะมียันธงชัยนวหรคุณนะครับ ซ้ายขวาซึ่งยันเนี้ยนะครับก็ท่านจะเคยเห็นในข่าวอยู่แล้วนะครับว่าเคยเป็นยันเฉพาะนะครับยันหนึ่งที่เป็นยันธงชัยนะครับของ สมเด็จธงชัยแล้วก็จะมีนะครับ ตรงนี้เป็นเขาเรียกว่ายันสองยันด้านข้างเนี่ยเป็นเมตตามหานิยมอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีหัวใจนะครับพระพุทธเจ้าเนี่ยก็คือนะโมพุทธายะนะครับตรงนี้ก็จะเป็น กลุ่มที่เป็นณหน้าทองนะครับมะอุอุอะมะนะครับ ก็จะเป็นยันสำคัญส่วนสององค์นี้เป็นพระปางสายญาติที่สื่อถึงพระเจ้าแสดงยมกปาฏิหาริย์เนื่องจากว่างานนี้นะครับเรามีทำบุญนะครับด้วยพระปางสายญาติที่เป็นกฐินนะครับหนึ่งกองบุญเพราะฉะนั้นก็ เลยอัญเชิญนะครับภาพทั้งสององค์มาอยู่นี้เพื่อเป็นสิริมงคล นอกจากนั้นเนี่ยมันมีครั้งหนึ่งที่ผมเคย นะครับไปกราบสมเด็จธงชัยและท่านก็พูดถึงเรียกว่าพุทธคุณในเรื่องของพระปางสายญาติว่าในลักษณะของเรื่องของการปราบมารมิจฉาทิฏฐิต่างๆด้วยนะครับซึ่งปางสายญาตินี้ที่เป็นยมกปาฏิหาริย์ก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงอิทธิปาฏิหาริย์นะครับปราบเดรัจฉีนะครับที่ เขาเรียกว่าสร้างปัญหาสร้างอวิชชาต่างๆเกิดขึ้นมาให้กับ ชาวในเมืองนั้นนะครับแล้วก็ได้แสดงยมกปาฏิหาริย์จากนั้น พระพุทธองค์ก็ บอกว่านะครับท่านยกย่องนะครับอนุสาสนีปาฏิหาริย์คือปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นจากการแสดงธรรมและผู้บรรลุธรรมเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสัญลักษณ์ในเรื่องของการปราบอวิชชาสิ่งที่ไม่ดีทั้งปวงนะครับ ส่วนองค์นี้ก็คือสมเด็จพระจารย์โตที่เราทุกคนนะครับนับถือ ก็อัญเชิญท่านเข้ามาอยู่ในพยัญชนะด้วยนะครับอักษรนี้นะก็เป็นอักษรครับอรหังพุทโธ นะครับก็คือพูดถึงนะครับ คุณของพระพุทธเจ้าเรียกพุทธคุณโดยแท้จริงนะครับก็คือ พุทธพุทโธก็คือท่านเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะครับอรหังก็ เป็นผู้ห่างไกลจากกิเลสนี่คือคุณของพระพุทธเจ้าทั้งสองข้าง ยันนะครับซ้ายขวาตรงนี้นี่คือยันพญาไก่เถื่อนของสมเด็จสังฆราชสุกไก่เถื่อนนะครับยันนี้เนี่ยมีอย่างน้อยเนี่ยนะครับสามสมเด็จแล้วนะครับ สมเด็จสังฆราชสุกไก่เถื่อนเนี่ยยันไก่เถื่อนคือเป็นยันค้าขายครับ เรียกว่าเจริญรุ่งเรืองค้าขายดีมากนะครับส่วนนี้ก็เป็นยันพญากาน้ำก็คือ ทั้งทางนี่ทางบกและทางน้ำพญากาน้ำคือค้าขายทางน้ำดีอยู่แล้วนะครับก็คือทั้งทางบกทางน้ำค้าขายเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยยันตรงกลางเรียกว่ายันพิชัยสงครามนะครับเขียนยันในลักษณะของอิติปิโสย่าง นะครับก็คือเป็นครอบคลุมด้วยพุทธคุณอิติปิโสร้อยแปดนะครับเรียกว่าป้องกันพยานอันตรายทั้งหมดกับร้ายกลายเป็นดีสะท้อนสิ่งที่ไม่ดีทั้งหมด แล้วก็เป็นยันที่ใช้ออกรบทำศึกสงครามนะครับ ด้านนี้เป็นหนุมานหกกรออกศึกอันนี้แน่นอนอยู่แล้วครับก็คือทำสิ่งใดชนะทั้งหมดนะครับ ด้านนี้นะครับ ด้านนี้คือ ยันมงกุฎพระพุทธเจ้าเป็นยันครอบจักรวาลนะครับโดยเฉพาะผู้ที่อยู่ยิ่งอยู่ในศีลในธรรมประพฤติปฏิบัติศีลห้า นะครับ ทานศีลภาวนาทำครบเนี่ย ยัน มงกุฎพุทธเจ้าเนี่ย <coughs> จะเป็นเหมือนเกาะแก้วคุ้มครอง นะครับทุกอย่างสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เป็นคุณไสยต่างๆนะครับเข้ามาไม่ถึง นะครับป้องกันทั้งหมด ที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้คืออิงตามตำราและอักขระที่เขาเรียนกันมานะครับ ก็ถือว่าแล้วแต่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแต่ว่าเราสืบทอดกันมาแบบนี้นะครับ ด้านนี้เป็นยันเกราะเพชรครับแน่นอนครับยันเกราะเพชรคุ้มกันพยานอันตรายทุกรูปแบบทั้งอาวุธต่างๆทั้งของไม่ดีคุณไสยต่างๆนะครับอันนี้นะครับยันไตรสนาคมประกอบด้วยตั้งแต่นะครับยันจตุโรนะครับประกอบด้วยยันตรีนิสิงเหนะครับเป็นสามยัน รวมกันทั้งหมดนี้นะครับซึ่งอันนี้เช่นเดียวครับ เป็นคุ้มครองสิ่งที่ไม่ดีทั้งหมด มีเมตตามหานิยม นะครับ เรียกว่า ปลอดภัยแคล้วคลาด ครบทั้งหมดนะครับเสริมวาสนา ส่วน ตรงกลางนี้นะครับก็จะเป็นพระนารายณ์ทรงครุฑประทับราหู ซึ่งจะเป็นยันที่ท่านพบในยันของท่านสมเด็จธงชัยเนี่ยหลังๆไม่ได้จะเห็นยันนี้นะครับโดยนัยยะคือพระนารายณ์เนี่ยเป็นเทพผู้ปัดเป่าทุกอย่างอยู่แล้วนะครับโลกมีภัยเนี่ยท่านก็อวตารลงมานารายณ์สิบปางนะครับลงมาแก้ปัญหาต่างๆเนี่ยคือท่านเป็นผู้ช่วยเหลือช่วยบ้านช่วยเมืองช่วยปัดเป่าสิ่งไม่ดีนะครับเทวดาทั้งหลายมนุษย์ทั้งหลายตามตำนานเวลามีปัญหาก็ได้พระนารายณ์เนี่ยปัดเป่านะครับ ครุฑก็เป็นพาหนะพระนารายณ์อยู่แล้วแต่จริงครุฑนี่ก็เป็นสัญลักษณ์ของเงินทองอยู่แล้วนะครับราหูนะครับท่านเจ้าพระคุณก็บอกว่าราหูก็คือเป็นสัญลักษณ์แห่งความนำโชค นะครับดูแลขุมทรัพย์ต่างๆนะครับใครบูชาก็มีโชค บางคนกลัวเขาก็บอกว่าเพราะฉะนั้นพระนารายณ์นะครับ ก็ดูแลทีหนึ่งต้องบอกว่าราหูเองถ้าว่ากันตามตำนานแล้วกันนะครับก็เป็นอมตะ นะครับก็คือฆ่าไม่ตายนะครับก็เหลือเฉพาะส่วนบนนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายขวานะครับทั้งสองด้านนี้ก็คือฝั่งหนึ่งเป็นเทพพระอาทิตย์ฝั่งนี้เป็นเทพพระจันทร์นะครับซึ่งก็หมายความว่า นะครับพระอาทิตย์พระจันทร์เนี่ยให้คุณกับมนุษย์ให้คุณกับโลกอยู่แล้วนะครับทั้งกลางวันและกลางคืนเพราะฉะนั้น คุณต่างๆที่มีนะครับเอาเป็นเชิงสัญลักษณ์เนี่ยก็คือเรามองว่าเป็นแรงและเป็นกำลังใจนะครับเป็นบุญเป็นสิ่งที่หนุนชีวิตท่านตลอด ทั้งกลางวันและกลางคืน นะครับกลางคืนนี่มีสัญลักษณ์ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นคืนจันทร์เสี้ยวคืนเต็มดวงหรือคืนจันทร์แรมเดือนมืดมีหมดก็คือพูดง่ายครับ ทุกกาลเวลา นะครับ ก็คือเป็นสิ่งมงคลแล้วกันนะครับเราว่ากันตามเรียกว่าภูมิปัญญาของ ครูบาอาจารย์โบราณที่เขา อักขระเลขยันต์ทั้งหมดมานะครับซึ่งผมจะบอกว่าทุกยันต์นะครับจริงๆแล้วเป็นคาถาเป็นหลักธรรม อย่างอิติปิโส นะครับก็พูดถึงพุทธคุณทั้งหมดนะครับพุทธคุณเก้านะครับนะโมพุทธายะท่านก็ระลึกถึงพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์นะครับ ยันมะอาอุเลยนะครับก็พูดถึง นะครับหลายหลายหลายคน เชื่อมโยงไปถึงคาถาก็ดีนะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้นะครับเป็นเครื่องเตือนใจนะครับเป็น พระธรรมเป็นคาถาที่มีอยู่นี้และสุดท้ายเลยครับที่ท่านเห็นตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือ เป็นลายเซ็นนะครับของ สมเด็จพระมหาราชมงคลมุนีแล้วก็วงเล็บข้างล่างสมเด็จธงชัยนะครับเพราะฉะนั้นในยันทั้งหมดนี้นะครับโดยเฉพาะที่มีทั้งสมเด็จพระจารย์โตนะครับยันพระสุไกเถื่อนนะครับมีทั้ง รูปพระนอน ปางสายญาแสดงยมกปฏิหารแล้วก็ นะครับลายเซ็นท่านสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนีสมเด็จธงชัยเนี่ยนี่ถือว่าเป็นแบบพิเศษนะครับเป็น limited ของยันเลยนะครับแล้วก็ ไม่ได้หาง่ายหายากพร้อมกรอบนะครับรวมถึง นะครับบัตรยันนะครับบัตรยัน ก็อยู่ที่ราคานะครับสองร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับพร้อมค่าจัดส่ง นะครับซึ่งในส่วนสองส่วนนี้นะครับก็คือนะครับ หักค่าใช้จ่ายนะครับก็เข้าร่วมโครงการกฐินทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็ อันนี้บอกกับสมาชิกนะครับแล้วเหลือเวลาไม่เยอะด้วยนะครับแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นนะครับก็หากท่านใดนะครับสนใจที่จะทำบุญ ที่วัดกลางคลองข่อย งานกฐินครั้งนี้นะครับก็ติดต่อนะครับผมก็จะมี เบอร์นะครับแล้วก็ คิว อาร์ Code ของมูลที่พลังบุญเอาไว้ให้นะครับและเงินนะครับท่านโอนเข้ามาก็คือเข้าบัญชีมูลนิธินะครับบัญชีมูลนิธิซึ่งการเปิดบัญชีมูลนิธิเนี่ยยากมากนะครับเพราะว่าทางธนาคารเนี่ยเขาจะต้องเช็คประวัติมูลนิธิทั้งหมดนะครับไปตามกระทรวงหน่วยงานที่รับรองทั้งหมดดูเอกสารทั้งหมดถึงจะออกเป็นบัญชีได้นะครับแล้วเราก็ทำมาตั้งแต่ปีก่อนแล้วนะครับซึ่ง งานแรกของเรานะก็คืองานที่เราบริจาคเงินนะครับเพื่อซื้อที่ดินนะครับ ให้กับมหาวชิราลงกรณบาลีเถรวาทราชวิทยาลัยนะครับตอนนั้นก็เป็นเงินทั้งหมดนะครับหนึ่งล้านสองแสนบาทต่อมาก็มีกิจกรรมย่อยๆครับทำเจดีย์ทำอะไร เยอะแยะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีก กิจกรรมหนึ่งนะครับที่เป็นกิจกรรม ปัจจุบันนะครับที่จะเกิดขึ้นในเดือนหน้าแล้วนะครับในท่านที่ดูรายการมาด้วยกันและอยากจะร่วมทำบุญด้วยกันนะครับแล้วก็ได้ของมงคลกลับไปที่บ้านนะครับก็ สามารถที่จะติดต่อนะครับมาทาง ที่อยู่นะครับเบอร์ คิว อาร์ Code ที่ขึ้นไว้ให้แล้วก็เบอร์โทรของมูลนิธิพลังบุญครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขออนุโมทนาบุญล่วงหน้านะครับกับผู้ที่ทำบุญทุกท่านครับสวัสดีครับ